ดีไม่ดีก็จะกลบเกลื่อนไปด้วยเลย เพราะว่า บางคนมีนิสัยอันหนึ่งก็ไม่อยากให้ใครเด่นกว่าหรือดีกว่า คือถือว่า I am เนี่ยดีที่สุดเลย ทำนองนี้ คือคือไม่มีใครนะ มีแต่ I am ตลอดเลย ถ้า I แล้วก็ลง am ทางนั้นแหละ am แล้วจริงมันบางที I ไม่ am มันก็มีเหมือนกันในบางครั้ง เออน่าจะคิดว่าเออ I แล้วก็จะจะ am ไปทางนั้น บางทีมันมีตัวอื่นมาเกี่ยวข้องมันไม่ลง am ก็มี บางทีมันมีหลายตัวนี่เราจะไป am am อยู่ก็ไม่ได้ เมื่อมันมีหลายตัวตัวประธานนี่อาจจะเป็น R เป็นอะไรไปเนี่ย เพราะฉะนั้นบางคนยึดถือผิดถ้าจะมีคนอื่นด้วยยัง am อยู่ ยัง am อยู่ในครอบครัวเหมือนกันในวัดก็เหมือนกัน พวกนี้ไม่ค่อยเก่งไวยากรณ์ แกรมมา ไอแอมตะพึด ผมก็เดือดร้อนพวก I am ทั้งตัวเองก็บางครั้งก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย บางครั้งมันก็ผงเข้าตามัน มองไม่เห็นคนอื่น นึกว่าไม่มีใครก็เลยแอมไปเลย ก็เลยลำบากมากเอาโทษไม่ได้ เอาความผิดไม่ได้ถือว่าเป็น ความกรรมเวรของแต่ละคน เอ๊ะแทบลามปามไป ก็ก็เป็นอย่างนี้ก็คือว่า คนกตัญญูนี่ รู้ยากคือรู้เรื่องความดีของคนอื่นจะคอยจดคอยจำถ้าหากว่าได้มาประกาศอย่างลูกศิษย์ลูกหาก็รู้เรื่องอะไรก็เล่าให้ฟังเขียนไว้อะไรบ้าง ก็ก็จะเป็นประโยชน์เป็นคนกตัญญูกตเวที